ทำค่ะเล็ก
อ่าเจริญธรรมครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราทำภารกิจอะไรกันนะคะ
ภารกิจของเราก็คือเดินระบบน้ำใช้ น้ำดื่มน้ำใช้
ค่ะ
จากบริเวณ หลังศาลาบรรพชนนะครับ มาที่โบสถ์ดินแล้วสายเราก็หมดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยเอาสาย พี อี เนี่ยไปลิงก์ต่อไปเชื่อมมาจากโบสถ์ดิน มาเข้ามาในศาลาดอยฟ้าของเรา และหลังจากนั้นเราก็จะต่อจำเข้ากับ สายเมนที่จะลงไปใช้ที่อาอาคารซาวปีครัวหยางเกียน และก็หมู่บ้านเบิกบานแจ่มใสของเรา
ค่ะ
แล้วก็ไปโน่นแหละครับ ลงไปจนถึงโรงช่างข้างล่าง
อืม แล้วที่เมื่อกี้ต้องลาก
อ่า
เพราะว่าเดิมสายมันไปอยู่ทางนู้นเพราะอะไร
ใช่ใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยเราว่าจะเดินแนวโน้ม
อ๋อค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมันเป็นแนวนี้ เอออะไรเงี้ย
อ๋อก็เลย ก็เลยต้องขอแรงพี่น้อง
ก็ปรับเราเปลี่ยนใช่อ่ะ
มามารวมพลังกัน
ใช่ก็เลยชวนเชิญพี่น้องมาช่วยกันนะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ จากการที่เรามาทำงานในวันนี้เราได้สภาวะอะไรบ้างกับการที่เราได้รวมมวลกับพี่น้องอะค่ะ
ก็ได้สภาวะก็คือว่ารวมกันเป็นหนึ่งไง
อ่า
เออ one for all ใช่ไหม all for one ครับผม
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาครับ